และมาต่อกันที่เรื่องดีๆกันหน่อยครับโดยนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้นายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนไปเป็นประธานในพิธีเปิดการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี 2568 รอบรองชนะเลิศระดับประเทศหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า Semi Final นี่แหละครับที่ห้องฟินิกซ์ 1-4 ฮอลล์ 12 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแหละครับพี่น้องครับกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้มีการส่งเสริมขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยน้อมนำมาดำเนินการมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญนั่นก็คือการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้อยู่คู่กับประเทศไทยเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและประเทศไทยนั่นเองครับโดยผ่านโครงการต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการประกวดผ้าลายพระราชทานที่เป็นการนำเทคนิคพื้นเมืองต่างๆมาใช้ถักทอผ้าการใช้วัตถุดิบเส้นใยและสีจากธรรมชาติซึ่งเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นล้วนๆเลยทีเดียวครับแล้วในปีนี้พระองค์ได้พระราชทานแนวทางการส่งเสริมการแต่งกายชุดไทยพระราชนิยมซึ่งไม่ว่ารัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวัฒนธรรมหรือหน่วยงานต่างๆก็ได้ร่วมกันน้อมนำแนวทางดังกล่าวมาปรับใช้แหละครับและพระกรณียกิจเหล่านี้แหละเป็นที่ประจักษ์ไปยังสายตานานาอารยประเทศกันด้วยส่งผลให้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกที่เรารู้จักกันนี่แหละครับได้ประกาศเชิดชูพระเกียรติคุณและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วครับนอกจากนี้แล้วทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มีการจัดประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์จำนวน 14 ประเภทด้วยกันและก็งานหัตถกรรมก็มีผลงานส่งเข้ามาประกวดกันมากมายล้นหลามเลยทีเดียวครับทั้งประเภทผ้าและงานหัตถกรรมซึ่งดำเนินมาถึงรอบรองชนะเลิศกันแล้วในระดับประเทศหรือภาษาอังกฤษเรียกว่ารอบ Semi Final นี่แหละครับก็มีการคัดเลือกผลงานให้คงเหลือไม่น้อยกว่า 50 ชิ้นงานเพื่อเข้าสู่รอบตัดสินระดับประเทศหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่ารอบ Final กันต่อไปโดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จเป็นองค์ประธานในการตัดสินในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ด้วยครับพี่น้อง